ครับทุกคนก็เจอบ่อยมากๆครับสำหรับไข่ปลาแซลมอนกระป๋องเขียวครับซึ่งเป็นของรัสเซียนะฮะอันนี้ผมอยากจะรู้นะว่ารสชาติจะเป็นยังไงจะเหมือนของไทยหรือของทั่วไปไหมเห็นเขาทานบ่อยมากๆเลยทุกคนคงสงสัยนะวันนี้นายโตจะมารีวิวทุกคนได้ดูนะครับไปครับทุกคน
ครับเดี๋ยวผมจะมาลองแกะแล้วก็ทานให้คนได้ดูครับก็คืออันนี้ก็คือได้มาครับค่อนข้างหายากมากๆนะครับในไทยไม่มีนะครับต้องสั่งจากนอกนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาแกะแล้วก็ทานให้คนได้ดูครับไปกันครับมาครับทุกคนเราก็จะมาแกะเนาะมาดูกัน โอ้โห ผมให้คุณดูนะ คือเหมือนที่เขารีวิวเลยนะทุกคน คือแน่นๆเน้นๆอย่างนี้เลยนะเห็นไหมครับ เขาใช้ฝาตัวเนี้ย ตักแล้วก็ทานนะแต่ผมขอใช้ช้อนนะครับขออนุญาตใช้ช้อนเนาะ อย่างนี้ครับ โอ้โห อันนี้คือไข่ปลาแซลมอนแท้ๆนะครับจากรัสเซียนะครับตัวนี้นะครับ อาคูเดเซ่นะครับมาเป็นภาษารัสเซียไปยากรีนะครับเดี๋ยวเรามาลองทานดู บอกก่อนเลยว่า อันนี้เป็นไข่ปลาแซลมอนกระป๋องแท้ 100% นะครับ รสชาติก็คือ ผมขออีกคำนึงนะ มีความมัน ความนุ่มหนึบ และความเค็ม เค็มนี่มาก่อนเลยเค็มนี่มาก่อนเลยอาจจะเป็นเพราะเขาต้องใช้วิธีการ ทำเค็มเพื่อถนอมอาหารครับ แต่รสชาติที่คือมัน อร่อย อร่อยนะครับคาวนิดนึงนะครับและมีรสชาติหวานของไข่ปลานิดนึงครับทำให้รสชาติไข่ปลาเนี่ยกลมกล่อมมากๆเลยครับ ปกติไข่ปลาแซลมอนทั่วไปเนี่ยถ้าทานอย่างนี้เนี่ย เขาจะคาวมากนะครับ แต่นี่คือดีเลยเดี๋ยวผมจะมาลองทานกับถ้าเราใส่กับยำ หรือว่าเราจะทานคู่กับเป็นเมนูย่างนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองทานคู่กับเป็นหมูย่างนะครับเป็นหมูย่างนี้ นะครับอย่างนี้นะครับดูนะทุกคนเห็นไหมครับ ตักใส่ผสมเข้าไปนะครับอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนได้ดูนะ อย่างนี้เลยนะครับอย่างนี้นะครับมาลองมาทานดูนะครับ อร่อยเข้ากันมากๆอร่อย ต่อไปผมจะมาลองทานคู่กับยำนะครับเป็นยำกุ้งสดนะ แล้วก็ใส่เขาลงไปนะครับ ใส่ลงไปอย่างนี้เลยนะครับ หน้าตาก็จะออกมาได้อย่างนี้นะครับ มา อย่างนี้มาครับทุกคน อร่อยเพิ่มขึ้นอีก 200% อยากจะรู้ว่าของไทยกับของเขาเนี่ยต่างกันยังไงความแตกต่างก็คือ เขาจะเป็นไข่แท้ๆเลย 100% แล้วก็มีความอร่อยเข้มข้นมากกว่านะครับ อร่อยเข้มข้นมากกว่านะครับอันนี้ไม่คาวนะครับ สำหรับวันนี้ ลองของ กับนายโตครับกราบสวัสดีครับบ๊ายบาย